ครับ เปิดสมาร์ท อสม. ขึ้นมาครับ แล้วเข้าไปที่หน้าหลักตรงนี้ครับ นี่ครับ หน้าหลักครับ ปึ๊บ เห็นแบบฟอร์มตัวนี้ครับ นี่ครับ ชัดบ่น้อเนาะ ที่จริงเขาเรียนประธาน ให้ประธานบอก <laughs> ลูกน้องบ่น่าบอกประธานดอก <laughs> เลื่อนขึ้นไปครับ นี่ครับ กดลิงก์ตัวนี้เลยครับ นั่น กดลิงก์เนาะ แล้วก็เข้าไปให้ความยินยอมครับ กดเข้าไปครับ กดถัดไปครับ แล้วก็ใส่เลขบัตร นามสกุล แล้วก็ตอบเรียบร้อยแล้วครับ ตอบให้เป็น อันนี้เป็นจังหวัด ใส่ชื่อนามสกุล ใส่เลขบัตรประชาชน ใส่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ใส่ให้เบิดครับ แล้วก็ถัดไปครับ แล้วก็ตอบจนกว่าสิสุด แล้วมีหม่องส่งครับ ส่ำนี้ครับ